สวัสดีครับ เพจ ลูกชิ้นปลา เยาวราช สูตรโบราณเนื้อปลาอินทรีแท้ 100% นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสินค้านะครับ เดี๋ยว จะนำไปส่งให้ลูกค้านะครับ ก็คือสั่ง pre-order ไว้นะครับผมก็คือสั่งผลิตล่วงหน้าไว้12 โลนะครับ ก็คือเดี๋ยว อันนี้ ต้องทำพิเศษนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้ ในงานนะครับผม ครับผม อันนี้ก็เลยรัดคิวทำให้ลูกค้า ของคุณกิต กับของคุณกุ้งนะครับผม เป็นตัวแทนนะครับผม นี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งให้พี่เขานะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งจะเอาออกมาจาก ห้องเย็นนะครับผมก็ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเราทำให้ลูกชิ้นเนี่ยเซตตัวก่อนนะครับ ก็ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ คือกล่องหนึ่งเนี่ยก็ จะบรรจุนะครับประมาณ6 กิโลนะครับผม อันนี้ก็ 12 กิโลนะครับ ก็จะเป็น 2 กล่องครับผม ไงก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ เพจ ลูกชิ้นปลาเยาวราชสูตรโบราณ เนื้อปลาอินทรีแท้ 100% นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ากลับมาเปิดผลิตนะครับ ตามปกติ แล้วเดี๋ยวจะโพสต์ทางหน้าเพจนะครับผม แล้วก็เกี่ยวกับการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะเห็นกันแน่นอนนะครับ ไงก็ขอขอบคุณมากครับ ติดต่อได้นะครับ เบอร์คุณตูนนะครับ 0851785333 ขอบคุณมากครับที่ติดตามเพจลูกชิ้นปลาเยาวราชสูตรโบราณ เนื้อปลาอินทรีแท้ 100% ครับ ขอบคุณมากครับ